สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็เช้านี้เรามาอยู่กันที่บ่อหลังร้าน PDK นะครับ ก็เช้านี้จะมาลองตกหลิวดูนะครับ ก็เหยื่อที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหยื่อที่ทางร้านทำขึ้นมานะครับ ก็สามารถตกได้ทั้งปลาเกล็ดและปลาหนังนะครับ หมายบ่อหรือหมายธรรมชาติได้หมดนะครับ ในส่วนของบรรจุภัณฑ์นะครับ ทางร้านเราจะเลือกใช้เป็นถุงซิปนะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานนะครับ กรณีที่ใช้เหยื่อไม่หมดนะครับ สามารถแพ็คเก็บได้ ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ว่าจะเจออะไรกันบ้างเช้านี้ ครับได้มาแล้วครับ แต้มที่1นะครับ ก็เป็นปลาหมอนะครับ โอ้ตกไปละ ว้าว ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นปลาสร้อยนะครับตัวนี้ ว้าวตัวนี้ไซส์ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย ว้าว
ครับจากการใช้งานนะครับต้องบอกได้เลยว่าในช่วงฤดูที่ปลากินเหยื่อยากๆนะครับช่วงที่อุณหภูมิลดต่ำนะครับเหยื่อ P.D.K.FISHING ตัวนี้ครับช่วยได้เยอะนะครับก็ทำให้สามารถ ตกปลาได้ในทุกสภาพอากาศนะครับพอได้สนุกนะครับวันนี้ ก็นาๆท่านไหนครับหรือทางร้านค้าร้านไหนครับที่สนใจ ก็สามารถติดต่อมาได้ทางลิงก์ด้านล่างนะครับก็ สั่ง10 ถุงขึ้นไปนะครับเราฟรีบริการค่าจัดส่งให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับก็พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ EP นี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ